นี่เนาะ
ครับผมนี่นะครับ
นี่ครับก็มีเนื้อตุ๋นมีเอ็นโอ้หอมมากครับน้ำซุปน้ำซุปร้านอยู่นะนี่ครับมีทั้งเนื้อสดมีทั้งเนื้อตุ๋นครับอันนี้กินสามคนอิ่มสบายครับนะกินโอ้ยอย่างนี้อย่างนี้กินห้าคนสบายครับอิ่มเลยเนี่ยนี่คือชุดลวกจิ้มมีเอ็นเอ็นแก้ว มีเนื้อลวกแล้วก็มีเอาสวัสดีครับสวัสดีครับครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยวครับวันนี้มาทำธุระในเมืองนะครับขับรถผ่านจุดเนี้ยหลายวันแล้วลูกค้าเต็มตลอดเลยวันนี้ก็เลยจะลองแวะมาชิมดูนะครับก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นคุณพ่อตอนนี้ตอนนี้ยืนอยู่หน้าร้านนะครับกลิ่นของเนื้อหอมเตะจมูกมากเลยเดี๋ยวต้องตามไปดูว่าที่นี่เขาขายมีมีเมนูอะไรขายบ้างนะครับเพิ่งขับรถผ่านหลายครั้งเราเห็นลูกค้ามันเยอะวันนี้เมื่อกี้เลยไปรอบมานะไปครึ่งไปเป็นสามสิบนาทีนะครับกลับมาอยากกินตามมาดูครับตามมาดูหน่อยอืมก็ก๋วยเตี๋ยวที่ราคาไม่แพงนะครับธรรมดาห้าสิบบาทเองก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะครับพิเศษหกสิบบาทนะครับมีหม้อไฟด้วยร้อยห้าสิบบาทโอ้นี่พิเศษสองร้อยจัดหม้อไฟดีกว่าวันนี้นะครับเดี๋ยวมาดูหน่อยลูกค้ามาพอดีเดี๋ยวเดี๋ยวมาสวัสดีไอ้มันก่อนไอ้สวัสดีครับ
สวัสดี
ร้านนี้เป็น เอฟ ซี ลุงเด่นพอดีครับโอ้ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีครับวันนี้ครับ
เอฟ ซี กับไอ้ขายมาเมื่อหรือยังครับนี่
เหมือนขนาดครับได้สองเดือนแล้วครับ
ขายได้สองเดือนบอกว่าก๋วยเตี๋ยวอะไรนะก๋วยเตี๋ยวคุณพ่อ
เนื้อเนื้อตุ๋นคุณพ่อ
อ๋อมีที่ไปที่มาแบบไหนล่ะครับ
คือเป็นคนที่ชอบกินก๋วยเตี๋ยวเนื้อครับ
อืม อืมนี่ครับดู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 
แล้ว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 หาหาสูตรมาเมินละ
ครับ
มันก็มาได้นะครับ
ครับ
ก็เลยก็เลยเหมือนในฝันนะ
อ๋อพ่อบอกพ่อมาบอกครับ
ไม่ใช่ก็ต้องลุยเองแหละ
อ๋อบอกก๋วยเตี๋ยวคุณพ่อก็นึกว่าพ่อมาบอกหรือว่าได้สูตรมาจากคุณพ่อนะ
ลูกสาวตั้งให้
ลูกสาวตั้งให้อ๋ออ๋อลูกสาวขายแล้วก็
ไม่ขายลูกสาวทำงาน
ลูกสาวทำงาน
ครับลูกสาวทำงานแบงก์อยู่
ครับ อ๋อครับแต่ว่าลูกค้าเยอะนะพี่เนาะเปิดมาสองเดือนกว่าลูกค้าเต็มร้านตลอดนะ
เขาบอกว่าเขาใส่ถุง
ครับ
ก็คือนะ
เขาบอกว่าไงที่นี่
บอกว่าน้ำซุปเด็ด
น้ำซุปเด็ดอ๋อเดี๋ยวโรงเรียนได้ชิมครับโอ้โหตุแต่ว่าหอมหอมมาไปถึงถนนเลยนะ
ครับ
หอมออกไปถนนเลยนะครับ
แต่มันเน้นมันเน้นมันเน้นสมุนไพรอ่ะมันเน้นมันเน้นกิน
สมุนไพรเยอะ
เลยอย่างแบบนี้เลย
อ๋อแต่ว่าจะมีกลิ่นเน้นกลิ่นเนื้อ
กินเนื้อครับเน้นเนื้อ้
โอ สุดยอดครับ
แต่จะมีสมุนไพรจีนอยู่
ครับครับของโรงเรียนมาสั่งพิเศษเลย
ได้ครับ
มาช่วยอุดหนุนเอามีหม้อไฟเนาะเอาหม้อไฟพิเศษเลย
เอาไฟเนาะ ได้ครับ
ครับ
ครับ
ก็เดี๋ยวลองมาดูวิธีทำหน่อยหนึ่งนะใส่หม้อไฟ
เอาหม้อไฟมา
มีผักสดเปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงครับ
แปดครับแปด ถึงสี่โมงครับ
เปิดตั้งแต่แปดโมงเช้าจนถึง สิบหกนาฬิกาถึงสี่โมงเย็นเนาะ
ครับ
นะครับก็ ร้านตั้งอยู่ตรงไหนครับนี่
อ่าถนนพ่อขุน
ถนนพ่อขุนห้าแยกพ่อขุนนะครับเข้ามาถนนพ่อขุนเข้ามา
ครับถนนพ่อขุนอ่าก่อนแถวแถวอบจครับเยื้อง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 เซเว่นสนามกีฬา
อ่า ครับครับอ๋อใกล้ๆกับเซเว่นสนามกีฬาเนาะ คือถ้ามาจากถนนสายเอเชียเนี่ยถ้ารู้จักห้าแยกพ่อขุนเนี่ยพระบรมฉา
เลี้ยวซ้ายไปเลย
อ่าแล้วให้เลี้ยวซ้าย
ครับประมาณสามโล
ประมาณสามกิโลครับ
เดี๋ยวกำลังจะทำปักหมุดอยู่มันทำ
อ่าครับครับ นี่อันนี้ตุเนื้อตุ๋นนี่ก็ตุ๋น
อันนี้เอ็นนะครับ
ครับอ๋อเอ็นแก้ว
วันนี้วันนี้พอดีไส้ไม่ทัน
ครับโอ้แล้วมีเนื้อสดให้มีอย่างนี้เนาะ
อ่า ครับผมนี่นะครับ
นี่ครับก็มีเนื้อตุ๋นมีเอ็นโอ้ หอมมากครับน้ำซุปน้ำซุปร้านอยู่นะ น้ำซุปได้กลิ่นแบบหอมมาก
เนี่ยครับน้ำซุปจะไม่
ครับครับ
ไม่มีเครื่องยาไม่มีเครื่องยาแบบเหม็นๆนะ
เออครับ เออ ครับ ขับรถเมื่อกี้วนไปรอบนึงแล้วลูกค้าเห็นลูกค้าเยอะเกิน แต่ว่าวนกลับมาที่เราจะไปกินลาบโอ้ยกินก๋วยเตี๋ยวดีกว่าวันนี้น่าจะน่าจะ
ลองดูเดี๋ยวไปส่งให้
เออจ้าจ้า
ครับ
เออก็ไม่ได้ไม่ได้ถามชื่อไอ้อย่างก็ครับ
ไอไอไอเกษมครับ
เอาชื่อมันผมอีก ชื่อมันผมอีกนะ ผม
เกาเหลาพิเศษลูกชิ้นกับเอ็นค่ะ
อ่า
ทานนี่นะคะ
ค่ะ
จ้ะเกาเหลาพิเศษลูกชิ้นเอ็นนะครับของลุงเด่นเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวลองไปนั่งชิมดูครับพี่น้องใคร มาเชียงรายช่วงนี้ที่เที่ยวเยอะนะ เส้นนี้เอ่อมากินก๋วยเตี๋ยวเสร็จเดี๋ยวไปดูเชียงรายดอกไม้งามก็มีเนาะ
ครับ
เชียงรายดอกไม้อาเซียนมันใกล้ๆนี่ครับ
ไม่ไกลกันไม่ไกล
ครับอ่ามากิน
ตรงไอ้ไหนต้นไหนเจ้า
โต๊ะโต๊ะข้างหน้าเลยครับตามไปดูครับ มาแล้วครับมาดูหน้าตาก๋วยเตี๋ยวชัดๆหน่อยที่นี่คือถ้าสั่งหม้อไฟชุดใหญ่เนี่ยเขาก็จะ ใส่ มีเตาเตาแก๊สให้นะครับแล้วก็เนื้อตุ๋นแบบร้อนๆเลยครับโอ้ นี่ครับมีทั้งเนื้อสดมีทั้งเนื้อตุ๋นครับอันนี้กินสามคนอิ่มสบายครับนะกินสามคนอิ่มได้เลยครับ นะสดน้ำซุปร้อนๆเนี่ยเดี๋ยวเรือนก็จะปรุงเลยครับพี่น้อง มาแล้วครับเดือดได้ที่ผมปิดแก๊สเลยเพราะว่า อ่าเดี๋ยวผักจะสุกเกินนะครับเดี๋ยวก่อนก่อนที่จะปรุงขอชิมดูก่อนนะ จริงๆถ้ามี แต่ว่าผมกินคนเดียวเนาะพูดแล้วน้ำลายไหล อ่ามีข้าวสวยข้าวสวยก็มีนะแต่ว่า คนละถ้วยเนี่ยก็กินสามคนอิ่มสบายแน่นอนแต่ว่านี่เรากินคนเดียว ขอชิมน้ำซุปครับ อืมไม่กินเนื้อจริง ไม่ไม่เน้นกลิ่นเครื่องเทศเหมือนกับ เนื้อตุ๋นสมัยโบราณอะไรอย่างเงี้ยครับที่ที่ไม่ที่ไม่ได้เน้น
ลวกจิ้มค่ะ
อ๋อ แล้วนี่ถ้าใครแบบอยากจะกินโอ้ยอย่างงี้อย่างงี้กินห้าคนสบายครับอิ่มเลยเนี่ยนี่คือชุดลวกจิ้มมีเอ็นเอ็นแก้ว มีเนื้อลวกแล้วก็มีลูกชิ้นนะมีน้ำจิ้มให้อีกต่างหาก โอ้จะกินหมดไหมล่ะ <laughs> คนเดียวอ่ะเดี๋ยวขอถ่ายรูปหน่อยอ่ะอย่างงี้หน่อย เอออ่ะทีมงานเออครับเออ
เดี๋ยวถ่ายรูปให้กับถ่ายรูปกับ
ครับ ครับอ่ะโอเค มาเดี๋ยวโอ้อันนี้น่าอลังการอ่ะเป็น มีชุดลวกจิ้มนะส่วนมากก๋วยเตี๋ยวทางทางเหนือเนี่ยหรือว่า ทั่วทั่วประเทศอะเนาะถ้ามี ก๋วยเตี๋ยวเรามีหม้อไฟเขาก็ต้องจะมีลวกจิ้มนะบางที่ก็เรียกว่ายกล้ออะไร อันนี้เป็นเนื้อสดนะครับแล้วก็ลวกมาแล้วก็เอามาจิ้มกับน้ำจิ้มอย่างนี้เลย อันนี้มีข้าวสวยก็ได้เลยนะ น้ำจิ้มจี๊ดจ๊าดมากเลย น้ำจิ้มจี๊ดจ๊าดมาก โอ้ หอมกลิ่นมะนาวชู นะครับ ชิมดูน้ำซุปก่อน อืม ได้กลิ่นของความว่าเนื้อตุ๋นที่มันแบบ ไม่ได้มีกลิ่นเครื่องเยอะเกินไป โอเคครับได้ เนี่ยแล้ววันนี้ผมจะปรุงหน่อยนะกินแบบร้อนๆแล้วให้มันเผ็ดๆกล้องมาดูใกล้ๆเลยครับใส่พริกอย่างนี้เลยนะ ใส่ เผ็ดเยอะเกินก็จะร้อนนะเอาใส่พริกเข้าไป อ๋อที่นี่น้ำส้มเขาไม่เหมือนที่อื่นครับ นี่น้ำส้มเขาเป็นอย่างนี้ผมชอบกินอย่างนี้นะเนี่ยเป็นเป็นแบบ ไม่ไม่ใช่พริกแบบดองไม่ใช่พริกสดแล้วดองกับไอ้ เขาเรียกว่าอะไรพริกสดที่ดองกับอุ้ยกระเด็นเลย พริกสดที่ดองกับ พริกกระเด็น เอ่อ พริกพริกพริกหยวกกันแล้วเอามาใส่กันเนี้ยคนละอย่างกันอันนี้อันนี้แบบ เอาไปปั่นใส่น้ำส้มอะไรอย่างเงี้ยน่ากินครับเติมน้ำปลานิดนึง แต่พี่เขาตุ๋นมาโอเคแล้วไม่ต้องใส่น้ำปลาเยอะ ครับ เวลากินก็ คนเลย โอ้อันนี้สามคนสี่คนสบายเลยครับเนี่ย สามสี่คนนี่กินได้สบายเลย ตอนเที่ยงเที่ยงเงี้ยอากาศร้อนๆเกาเหลาเราก็ร้อนๆอีก ซดเข้าไปดูพริก พริกตัวดูพริกไง อืม ครับ อืมกลมกล่อมเลยครับ ได้เรื่องอยู่ หรือว่าจะเอาต้องเอาข้าวสักจานไหมเนี่ยเพื่อเป็นสิริเพื่อมันเพื่อมันเป็นประโยชน์ไหม อืม เนื้อนุ่มครับ เนื้อสด เนื้อสดเนี่ยเอาไปลวกให้มันโดนความร้อนแป๊บหนึ่ง มันจะไม่เหนียวเกิน นะครับ อืม ตอนนี้ที่เชียงรายมีงาน เทศกาลดอกไม้อาเซียน อยู่ เลยนี้ไปนิดหนึ่งครับสวยมาก รู้สึกว่าเป็นงานฟรีด้วยนะครับเป็นงานของจังหวัดเนาะ ใครมี เอฟ ซี หลายคนทักมาเขาเขามาเที่ยว ก็มาถ่ายรูปมาเช็คอินกันเยอะนะครับมีของซื้อของขายมี อะไรอ่ะ ต้นไม้อ่ะต้นไม้หลายๆอย่างที่แบบเอาไปแต่งสวนแต่งบ้านเอาไปปลูก มีข่วงวัฒนธรรม มีข่วงวัฒนธรรมคือ หลายกลุ่มชาติพันธุ์ที่เขาอยู่เชียงรายเนี่ยเขาก็จะทำข่วงวัฒนธรรมให้ ไทยลื้อไทยยวนกลุ่มพี่น้องเมี่ยนกลุ่ม บางกลุ่มไม่นี่ไม่รู้จักชื่อก็มีเดียว อืม มันนี่ออกก่อน ขอตักกินแบบเน้นๆก่อนเอ็นแก้ว ที่เที่ยวเยอะนะครับช่วงนี้ถ้าแต่ว่าไปเที่ยวไหนก็ ดูแลตัวเองดูแลสุขภาพกันเยอะๆครับ เนื้อนี่มันเข้ากับ ขึ้นช่ายเมื่อกี้กัดโดนขึ้นช่ายแป๊บหนึ่งอร่อย ไม่เอาข้าวก็ได้ครับเน้นเนื้อเนื้อ กินสองจานหมดนี่อิ่มไปจนถึงเย็นเลย ร้านพี่เกษมชื่อเหมือนลุงเด่นเลย ปกติ เขามาเปิดร้านกาแฟก่อนนะครับเราเปิดร้านกาแฟแล้วก็มีร้านหมูตุ๋นอยู่ด้านข้างใครอยากจะกิน ไม่ทานเนื้อร้านข้างๆมีหมูตุ๋นครับ แล้วก็ใครอยากกินเนื้อก็ ก็เดินมาอีกห้าเมตร อืม อร่อยครับได้จะมาดูเลย เนี่ยเนื้อเนื้อ เนื้อเอ็นแก้วแล้วก็มีเนื้อส่วงข้างนะครับเนื้อพวกนี้ตุ๋นมามันจะ หอม เอาน้ำซุปเยอะๆพวกกินตอนเที่ยงๆนี้ได้ใจอยู่ครับ สดไปเลย โอ้ ใครใครชอบกินเนื้อเนี่ยก็มาชิมได้ไม่ผิดหวังครับ กินน้ำจิ้มเลย ลวกจิ้มนี่ก็สุดยอด ถ้ามาคนเดียว ทานแต่ ก๋วยเตี๋ยวเป็นถ้วยอ่ะมันก็ห้าสิบบาทเองครับ แต่ว่าถ้าอยากกินแบบเกาเหลา แล้วก็สั่งข้าวข้าวสวยมาเงี้ยก็สั่งเป็นชุดอย่างนี้ได้ อืม อืมเป็นแก้วครับ เอ็นแก้วแบบเน้นๆกัดไปนี่มันเด้งกับลิ้นมากเลยเด้งแบบกรุบๆเมื่อกี้เจอพี่ เอฟ ซี เขามากิน นี่หรือเปล่า พี่นะพี่เขาคนไหนเมื่อกี้ <laughs> มามากินกาแฟ พอดีลืมเอารถ วันนี้เอารถตู้แคมเปอร์แวนมา พี่เขาก็เห็นมั้งว่าเราผมขับรถตู้มาก็มันมีสติกเกอร์ติดเนาะ เอฟ ซี ก็ ลุงเบียร์ลุงเบียร์ พี่อนุเป็นพนักงานที่นี่ <laughs> โอ้เนื้อตุ๋นอร่อยครับ อืม เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายคนเดียวสงสงสารผู้จัดการส่วนตัวครับนี่พี่น้องดูน่ากินไหมล่ะ สงสารผู้จัดการส่วนตัวครับยืนลืนน้ำลายเอื้อกเอื้อกเอื้อกอยู่นะ
สวัสดีค่ะ
อ่าให้เธอได้ชิมหน่อย สงสารคนถ่ายคลิปนี้
กินเนื้อนะ
<laughs> อืม
อ่ะเอาเอาเอาเอ็นแก้วก่อนนะคะ
เอ็นแก้วน้ำจิ้มเขาก็เด็ดนะ เปรี้ยวๆออกเปรี้ยวๆดีแล้วก็กลมกล่อมอยู่ เนื้อเปื่อยก็ไม่เหนียวนะนุ่มๆเลย
ค่ะน้ำน้ำจิ้มอร่อยค่ะ
อืม ครับ บรรยากาศดีครับ อยู่ที่ถนนเลยหาไม่ยากถ้ามาจากถนนเส้นห้าแยกพ่อขุนนะครับตรงเข้ามาเนี่ยตรงตรงมาเรื่อยๆสังเกตอยู่ขวามือนะครับขวามือแล้วเดี๋ยวตรงตรงหน้าตรงนี้หนึ่งมันจะมีทางเลี้ยวเข้าไปอบจนะครับโรงเรียนอบจ นะครับ ครับทางนี้ก็จะเป็นเส้นทางกลับบ้านลุงเด่นเหมือนกันนะเราตรงไปนี่ก็
อร่อย
จะเจอสี่แยกไฟแดงนี่ก็เลี้ยวไปสนามบิน สนามบินแม่ฟ้าหลวงเนาะ แล้วก็เลี้ยวเข้าไปทางอำเภอเวียงเชียงรุ้งได้เลยครับก็ไปทางกลับบ้านนะขับรถผ่านประจำ ให้น้องฝ้ายชิมหน่อย เออถ้วยถ้วยแบ่งเลยมีไหม
จะมี
อืม ก็ได้บรรยากาศกินคนเดียวก็ สงสารช่างภาพวันนี้ช่างภาพ
กลืนกลืนกลืนน้ำลาย
เออคือน้ำลายตาม
ชิมเนื้อตุ๋นหอมๆเนาะ
เออ
กลิ่นหอมมากเลยค่ะ
ครับ
อืม
นะ
อร่อยจริงๆร้อนไม่ได้
เนาะใช้ได้แล้ว ก็ น้ำซุปมันก็โอเคครับตุ๋นแบบธรรมชาติธรรมชาติดี
แล้วก็ เนื้อพี่เขาอ่ะตุ๋นพอดี
นะครับ
นั่น แล้วก็ชิ้นใหญ่ดี
นี่ดู อันนี้เนื้ออันนี้เนื้อที่อยู่สองข้างของวัวครับเป็นที่มันติดกับซี่โครงซี่โครงด้านข้างนะครับเอามาตุ๋นอย่างนี้ทำเนื้อตุ๋นก๋วยเตี๋ยวเนี่ยมันจะรสชาติดีครับแล้วก็เนื้อตุ๋นนี้ให้ดู นี่โอ้โหสดกับข้าวกินกับข้าวสวยนะสดน้ำซุปอย่างนี้นะ โอ้โหนัวๆครับ อืม พี่แกก็เป็น เอฟ ซี ลุงเด่นอาจจะตื่นเต้น ไปหน่อย
คุย
เขาบอกเขาก็ติดตามลุงเด่นติดตามอันแน่ติดตามหลายคนเขาก็เอ้ยก็เป็นแฟนพันธุ์แท้
ค่ะ
พอมาถ่ายมาเจอสะดุ้งก็ เลยตะกุกตะกักไปหน่อยๆนะครับแต่ถ้า
แต่เราก็ไม่ได้นัดพี่เขาเนาะ
ไม่ได้นัดแล้วคือไม่มีการนัดหมายคือตั้งใจอยากมากินก๋วยเตี๋ยวเห็นลูกค้าเยอะๆน่ะ
ค่ะ ไม่ได้เรานึกว่าเราไปเข้าไปจอดนึกว่าพี่เขาไม่ให้จอด
ไอ เมื่อกี้ตอนขับมารอบแรกตอนเที่ยงกว่าลูกค้ามันเต็มมากไงแล้วก็คนเยอะเราก็ไม่อยากจะมามันมันมันไม่ใช่คือมันไม่มีที่นั่งนะแล้วก็ ถ่ายคนเยอะไปก็มันอาจจะเสียงดังอะไรอย่างเงี้ยก็เลยไปวนรถมาครึ่งชั่วโมงกลับมาคนเขาก็อิ่มกันพอดีแล้วก็บ่ายโมงกว่านะครับ
แซ่บแซ่บ
อืมครับ นี่ก็เนื้อตุ๋นก็กินกันไปเรื่อยๆครับอันนี้อันนี้มาลองสั่งดูนะ คนที่เป็นชอบกินสายเนื้อนะ
น้ำจิ้มได้เลยเนาะ
มีเอ็น อ่า มีเอ็นมีเนื้อตุ๋นอันนี้มีเนื้อสดเนื้อสดลวกครับลวกอย่างแบบแดงๆนิดนึงเงี้ยมันจะไม่เหนียวครับอร่อยมากน้ำจิ้มเขาก็ นี่เห็นไหมใครอยู่ในตัวเมืองเชียงรายนี่ก็ แวะมาชิมได้ครับหรือว่าเพื่อนๆพี่ๆที่มาจากต่างจังหวัด
ค่ะ อยากกินเนื้อกินอะไรก็
ก็ อ่า
มาร้าน
เดี๋ยวทำธุระเสร็จที่จอดรถสะดวกสบายนะครับถ้าถ้าจอดรถทางนู้นไม่มีนี่ขับเข้ามาแล้วก็เลี้ยวตรงนี้เลยเนี่ยเนี่ยรถตู้โรงเรียนจอดอยู่ตรงนั้นนะครับข้างหลังนั่นแหละมันจะมีทางเข้าตรงป้ายนะครับจะมีมีที่จอดรถเขียนอยู่ขับเข้ามาข้างในเลย เดี๋ยว อาจจะไปดูต้นไม้นิดนิดหนึ่งไปดู งานดอกไม้ไหม
อ๋องานดอกไม้อยู่ตรงนี้นี่เอง
อา อาจจะเป็นอาจจะเป็นงานดอกไม้แต่ว่าก็คงจะไปถ่ายช่อง Family อ่ะไปดูความสวยงามธรรมชาติเขาลงทุนหลายร้อยล้านนะ
อ๋อต้องไปดูค่ะ
เอาดอกทิวลิปดอกกันนั้นมาปลูกแล้วเขาปรับภูมิทัศน์ใหม่สวยมากนะครับใครมาเชียงรายหน้านี้ไปเที่ยวดอยไปขึ้นดอย
ค่ะแล้วก็
นะ ก็ลงดอยมามาเที่ยวได้ ขึ้นดอยเอ่อลงดอยมาเสร็จก็ มาแวะกินก๋วยเตี๋ยว หรือว่าไปเที่ยวงานดอกไม้ ตอนนี้เชียงรายที่ทุกทุกที่ของทุกอำเภอครับมีที่เที่ยวหมดอ่ะ นะ อืม เป็นเอ็น กัดแล้วฟังเสียงอืมก็ อืม อืม โอ้ กรอบดีไม่อยากจะกลืนเข้าไป ถ้าน้องถ้าน้องฝ้ายเติมเนี่ยจะเพิ่มอะไรเนี่ย รู้เลยว่าเพิ่มน้ำตาล อืมเอ็นเอ็นแบบเมื่อกี้มันกรอบเลยเนาะเวลากัดเข้าไปมันดังกรุบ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  อืม เจอเอ็นแก้วไปแล้ว
อืมเด่นโชคดีอ่ะ
อืม
เป็น แบบเนื้อของพี่เขาได้พอดีเลยนะชิ้นใหญ่ๆแบบ
ครับ
หม้อหนึ่งเท่าไหร่ไม่รู้ลุงเด่น
ร้อยห้าสิบบาท
อ๋อค่ะ
ถ้าไปเถอะสองร้อย แต่ไม่ใช่ว่าเขาหั่นใหม่นะเขาก็หั่นมาให้ลูกค้าใหญ่อย่างนี้นะ
ค่ะ
มันใหญ่มากก็มาดู <laughs> มันหั่นใหญ่อย่างนี้เลยนะ
ใช่
ไม่ได้หั่นเล็กๆให้นะครับ ซื้อ คือเน้นๆเลยอ่ะ เหงื่อแตกเลย ขนาดเชียงรายอากาศไม่ร้อนนะ
เด่นกินเผ็ดนะเผ็ดร้อนอีก
ให้มันเข้ากับสถานการณ์ อืม
แต่ร้านพี่เขาร่มรื่นดีนะมีต้นไม้ใหญ่
อากาศดี
ร่มดี
คือ ใครมาอยากกินหมูตุ๋นก็มีอยากจะกินเครื่องดื่มกาแฟกาแฟอะไรก็มี อยากจะกินเนื้อก็ ก็มา เมื่อกี้เธอไม่ตักเอาตรงนี้เนาะ นี่ กินแก้ว อืม ใครใส่เนื้อก็ได้อยู่ จิ้มกับน้ำจิ้มเข้าไป คำใหญ่ๆอย่างนี้เลย
ที่จริงเนื้อตุ๋นนะมาซื้อเหอะร้อยห้าสิบบาทไปทำเองไหนจะเครื่องไหนจะนู่นนี่นั่นเนาะ
อืม
อร่อยค่ะ
โอเคสุดยอดครับ ถ้าเพื่อนๆมาไม่ถูกนะครับก็เขาปักหมุดไว้นะครับเป็นร้านกาแฟนะครับ My Moment นะครับตรงนี้เลยพิมพ์ตรงนี้แล้วก็ search ใน Google ก็จะมีแผนที่นำทางมาได้เลยครับเป็นร้านเดียวกันเจ้าของเดียวกันนะครับนี่ กินข้าวกินเนื้อไปคนเดียวหม้อมันเริ่มเลยกินแล้วง่วงนอน <laughs> เปิดแอร์เปิดแอร์เย็นมากก็ไม่ได้ เดี๋ยวง่วงนอนอีกนะครับ ที่เชียงรายอากาศตอนกลางคืนเนี่ยเย็นตอนเช้าเย็นหมอกลงเกือบจะทุกทุกอำเภอนะครับแต่ตอนกลางวันก็อุณหภูมิก็พอสมควรกี่องศาเนี่ย โอ้ยรถเราไม่ได้รถรุ่นใหม่ขนาดนั้นเลยนะ อุณหภูมิก็ ไม่สูงเยอะแต่ว่าแดดแดดจัดนะครับแดดจัดจะเอาอะไรไปตากแดดเนี่ยเอาพวกกล้วยเอาพวกปลาเนี่ยไปตากนี่แห้งสบายเลยนะครับก็ ขอตัวเข้าบ้านแล้วพี่น้องหลังจากทำธุระเรียบร้อยนะครับก็ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยวนะครับมีโอกาสมาเชียงรายแวะมาชิมได้นะครับก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นคุณพ่อนะครับน่าอร่อยอิ่ม อิ่มพุงกลาง ไปแล้วครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับพี่น้องบายเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ